ก้องซดพชร์มู สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูครับ
ค่ะเริ่มวันแรกของสัปดาห์น้องเจิ้นมาวันนี้มาช่วยพี่ก้องนะคะ
ใช่ครับฮะพี่ก้องฮะแต่ว่าวันนี้ทำไมรายการของเรามาดูขลังขึ้นมาทันทีเลย
วันนี้นะคะในช่วง 3 นะคะเรามีนี่ค่ะเรียกว่าเป็นนครมูเบอร์เกอร์
ครับ อ๋ออันนี้คือขายเบอร์เกอร์
จากนครมูเบอร์เกอร์เป็นขายเบอร์เกอร์แต่เป็นเบอร์เกอร์สายมูสัญชาติไทยค่ะ
ชื่อฮะ
อร่อยพร้อมกับมงคลเลยอยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอร่อยมงคลยังไงต้องไปติดตามในช่วง 3
ได้ข่าวว่าทานเบอร์เกอร์แล้วโชคดีด้วยทำไมถึงโชคดีเรามาพูดคุยกันฮะคุณผู้ชมฮะ
แต่ช่วง 2นี้ช่วงแรกเป็นช่วงอะไรก่อนคุณ
เดี๋ยว ช่วงแรกครับเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันหน่อยดีกว่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้ข่าวลือหนาหูมากเลยพี่ก้องว่านะฮะนักร้องลูกทุ่งสาวถังแตกไลฟ์หลอกไถเงินแฟนคลับสุดท้ายหวยไปออกที่เจ้าหญิงลูกทุ่งคือพี่ฝน
ค่ะ ฝน โอ้คือหาว่าฝนเป็นคนทำ
ครับ
ไลฟ์หลอกเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วฝนตอบว่าไงคะ
ใช่ฮะ ฝนก็บอกว่าจริงๆแล้วยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอนนะฮะตัวเองก็งงเหมือนกันครับว่าประเด็นนี้คือมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรฮะคือคุณฝนบอกว่าเราไม่เคยไลฟ์สดขายของไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะอะไรฮะที่เราเคยให้สัมภาษณ์ช่วงโควิดหรือเปล่านะครับก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ไม่มีงานคือทุกคนก็ไม่มีงานเนาะพี่ก้องเนาะแล้วก็ไม่มีรายได้คือช่วงนั้นคือทุกคนก็ต่างเอาเงินเก็บมาใช้แต่ของพี่ฝนเนี่ยก็คือก็เอาเงินเก็บมาใช้เหมือนกันเกือบหมดแต่ไม่หมดถึงขั้นล้มละลายครับพี่ก้องฮะ
เงียบหมด ก็บอกก่อนว่าไม่ใช่ฝนธนสุนทรนะคะเขาบอกแล้วไม่ใช่ฝนนะคะเป็นคนอื่นค่ะอย่าไปเข้าใจว่าเป็นฝนนะคะไม่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะฮะนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับอีกข่าวหนึ่งกันบ้างดีกว่านะฮะ
ข่าวนี้เป็นแบบข่าวที่ขอแสดงความยินดีนะคะ
ครับ
ขอบอกว่าเป็นมิสเตอร์กับมิสซูปรานะคะที่ก็ประกวดกันเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งนะคะการประกวดยาวถึงประมาณ4 ชั่วโมงกว่า
ใช่ครับ
นะคะประกวดกว่าจะเฟ้นหาสุดยอดได้คู่ประกวดฝ่ายหญิงนะคะมิสซูปรานี่ประมาณ 65 คนฝ่ายชายกี่คนคะแม็กกี้60 คนเหมือนกันเรียกว่า
โอ้60กว่าคนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
2คนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในที่เรียกว่าไปสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย
ใช่ครับ
นะคะมิสเตอร์ซูปราคือใครคะ
มิสเตอร์ซูบ้าคือคุณท็อปนั่นเองนะฮะแล้วก็มิส
ชื่อจริงชื่ออะไรท็อปอะไร
ท็อปณฐนนท์นะฮะถ้าอ่านไม่ผิดนะ
พี่คุ้นหน้าน้องท็อปนี่มากไม่รู้เคยอ่านข่าวอะไรเขาหรือเปล่าคุ้นมาก
นี่ฮะ อ๋อ คุณมากใช่ไหมฮะ
เคยเจอหน้าน้องท็อปด้วย
อ๋อท็อปตัวจริงหน้าตาดีมากเพราะผมเคยไปเราไปทำงานเคยเจอในวงการเหมือนกันพี่ก้องฮะแล้วก็นี่ครับเราก็รวมถึงแสดงความยินดี
อ๋อ น้องท็อปเขามาจากอะไรเขาทำอะไรมาก่อน
ท็อปเป็นโมเดลครับเป็นโมเดลด้วยนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีกรได้ด้วยหรือเปล่าแต่เป็นโมเดลด้วยนะฮะแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณเฟิร์สหวังด้วยนะฮะก็คือ
ท็อปได้อะไรยะ
ท็อปเนี่ยได้รางวัลนะครับ Top 10 Mr. Supranational นะฮะ
อ๋อเป็น1 ใน 10 มิสเตอร์ซูปรา
1 ใน 10นะฮะแล้วก็เป็น Asia Brand Ambassador of Mr.
โอ้โห
Supranational นั่นเองฮะ
ได้ตำแหน่ง2ตำแหน่งเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้แสดงว่าลดนะได้ทั้งเป็น1 ใน 10ได้เป็น Brand of Asia ด้วยคือเป็น King of Asia
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้เก่งจริงน้องท็อปเนี่ยปรบมือให้น้องท็อปหน่อยค่ะ
แต่ว่าอีกหนึ่งท่านก็เก่งไม่แพ้กันนะครับนั่นก็คือคุณเฟิร์สหวังนั่นเองครับซึ่ง
โอ้โหคนนี้ก็สวยนะ
เฟิร์สหวังเนี่ยได้ถึง 3 รางวัลนะฮะ
อะไรบ้างบอกสิ
ไม่ว่ารางวัลนะครับ Top 24 Miss Supranational 2023 นะฮะ
ได้เลยนะ
แล้วก็ Top Model Queen of Asia นะฮะ แล้วก็รวมถึงครับ Best National Costume นะฮะ คือชุดประจำชาติ
โอ้
พี่ก้องดูชุดประจำชาติสวยมากนะ
เขาบอกชุดนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปอยู่ที่มิวเซียมสยามให้ชมกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เป็นชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
ได้เป็น1 ใน 10ใช่ไหม1ใน 10 ได้ไหม
ครับ ครับผมชุดประจำชาติยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
แล้วได้1 ใน
ครับ
10ไหม
แล้วก็
1 ใน 24
1 ใน 24 แล้วก็ชุดนี้ชื่อชุดว่าณหน้าทองนะฮะนะครับรังสรรค์โดยออกแบบโดยแต่เย็บโดยนะฮะคนสร้างศิลป์ห้องเสื้อบ้านสายทองนะฮะซึ่งแรง้บันดาลใจก็มาจากการลงณหน้าทองพุทธคุณนะฮะ
โอ้ โอ
ไม่ใช่สายมนต์ดำนะครับแต่มีรากฐานจากลัทธิพราหมณ์นะครับหนึ่งในตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์นะครับก็คือพระลักษณ์นั่นเองครับซึ่งมีกายสีทองรูปร่างงามนะฮะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักนั่นเองฮะ
อืม อืม โอ้นี่ก็ได้3รางวัลเลยเนาะหมายว่าเข้า 24ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
และเป็น Top Model Queen of Asia
ครับผม
แล้วก็ได้ Best National Costume
ใช่ครับเรียกได้ว่าเนาะ
นะคะ
กองเชียร์ฝั่งไทยเนาะก็ได้ชื่นอกชื่นใจเนาะคือแบบคือเหมือนสองตัวนี้สองคนนี้เขาก็เป็นตัวเก่ง
อืม อืม
สองตัวนี้สองคนนี้เป็นตัวเก่งที่แบบโหหลายคนลุ้นมากๆแล้วก็วันนี้ได้ประสบความสำเร็จคือแบบโอ้ยทุกคนชื่นอกชื่นใจจริงๆครับพี่ก้องฮะ
อืม อ่า ข่าวสุดท้ายค่ะวันนี้นะคะในช่วงแรกค่ะบอกน้องเมย์พิชญ์นาฏค่ะประกาศขอลงจากคานแล้วนะคะก็คือบอกเลยว่าจะมีข่าวดีตัดสินใจตรงใช้ชีวิตคู่กับหวานใจแล้วนะคะเป็นไฮโซบิ๊กค่ะ
ฮะ ครับ
ที่คบหาดูใจกันมาถึง3ปีแล้วบอกจะแต่งปลายปีนี้
ปลายปีนี้
ปลายปีนี้ค่ะ
รู้สึกว่าในช่วงปลายปีนี้มีดาราหลายคู่แต่งงานเนาะ
โยะ
เยอะเนาะ
นี่เดี๋ยวมีคิมเบอรี่เมย์พิชญ์นาฏอีกแล้วเดี๋ยวมีอีกแล้ว
ครับ พี่ก้องแต่งเมื่อไหร่
โอ้ยังหาผัวไม่ได้เลยค่ะน้อง
<laughs> จริงเหรอ
จริงค่ะ
ใช่หรือเปล่า
น้องเป็นผัวพี่ไหมล่ะคะ
อ่ะได้ผมว่ายังโสดอยู่พี่ก้องนะฮะผมก็ยังโสดอยู่
เออ รับปากแบบตอแหลเลยนะคะคุณ
<laughs> นี่ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะพี่ก้องอ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเบรก2ครับที่บอกไปครับเราจะพาคุณผู้ชมนะไปมูที่วัดจำปาตลิ่งชันนะครับขอพร
อ่า
โชคหลวงพ่อโชคดีนะฮะ200 ปีนั่นเองครับแล้วก็เบรก3เนี่ย
อ่ะ นี่อันนี้เลย
นครมูเบอร์เกอร์
ค่ะ
ยิ่งกินยิ่งรวยยิ่งกินยิ่งมีโชคยิ่งกินยิ่งมีลาภนั่นเองครับ
เขาขายที่ตลาดจอร์จแฟร์
ใช่ฮะพี่ก้อง
เนี่ยเดี๋ยวอยากกินมากเลย
หุย แล้วคือเป็นอันนี้เลยอะข้าวซอย
เดี๋ยวมารอดูเดี๋ยวมารอดูเดี๋ยวรอดูช่วงเบรก3เดี๋ยวรอดูชมกันนะครับพักสักครู่ค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ ครับผมนะฮะ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ก้องซดพชร์มู อ่ะน้องเจิ้นค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่น้องสองคนนะคะ
ครับผม ครับ
น้องบาสกับน้องเบนซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของอะไรคะร้านอะไรคะ
นครมูเบอร์เกอร์ครับผม
นครมูเบอร์เกอร์เปิดอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์ครับผมทั้งสองสาขาเลยครับผม
จอร์จแฟร์คืออยู่ที่ข้างๆนี้อันนึงนี่
ครับผมอยู่ตรงหลังเซ็นทรัลพระราม9ครับที่
ครับ
ตรงนี้ที่แรก
แรก แล้วก็มีจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตเป็นสาขา2
ครับผม
ครับ <chuckles>
โอเคฮะก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมมาเห็นไหมฮะโอ้พระที่คอใหญ่มาก
แต่พี่งงอย่างแรกเลย
ทำไมฮะพี่ก้อง
ครับ
คือมันเกี่ยวอะไรกับเบอร์เกอร์กับสายมูมันเกี่ยวยังไงคุณบาสเดี๋ยวเล่าสิ
ครับจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราเพิ่งผ่านพ้นช่วงที่มันแย่สุดของมวลมนุษยชาตินะครับก็คือเป็นช่วงโควิดเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำอาหารที่มันแบบเบรกกรอบแบบเดิมๆเลยก็คือทำอาหาร
ครับ อืม
อืม
ที่สามารถยกระดับจิตใจคนได้
ครับ
อืม
อันนั้นเราก็เหมือนกับว่าเราคิดเราก็เลยเป็นโจทย์ที่ว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้อาหารเนี่ยมัน beyond ไปมากกว่าฟังก์ชันของความอร่อย
ครับ
อืมอืม
เราก็เลยเริ่มสนใจเรื่องของการอวยพรแบบสไตล์ไทย
อ๋ออวยพรแบบสไตล์ไทย
ครับผม
อ่า
นะฮะ
ครับครับผม
ก็คือแล้วคิดได้ไงว่าต้องเอายันมาแต้มไว้ที่บนเบอร์เกอร์ฮะ
จริงๆแล้วเหมือนกับว่าเราอยาก present ความเป็นไทยด้วยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ครับผม
อ๋อ ครับผม
มา
อืม
เป็นตัวที่ทำให้ยกแบบว่าระดับอาหารไทยขึ้นสู่นานาชาติด้วย
ครับ
อืม
ครับ
ดังนั้นตัวรสชาติของตัวเบอร์เกอร์ของเราครับก็จะเป็นสไตล์ไทยเท่านั้นก็จะเป็นรสต้มย
อ๋อ
ไหนไหนต้มยำไหนต้มยำไหนต้มยำ
ำนี่ตัวนี้ครับต้มยำครับผม
อันนี้ต้มยำตัวนี้ต้มยำตัวนี้ต้มยำ
ต้มยำครับผม
ครับ
ก็จะมีทั้งต้มยำไก่ต้มยำกุ้งนะครับผม
อ๋ออันนี้อะไรอันนี้
อันนี้เป็นข้าวซอยครับผม
อ๋
อ๋
อา
อ
อ
เสมือนเราไปท่องเที่ยวที่เหนือเลยครับผม
โอ
อ๋อ
รสชาติจะเป็น
้
original ของทางเหนือเลย
แล้วมีเนื้อไหมเนื้อ
ครับ
เนื้อมีครับผมก็จะเป็นตัวคั่วกลิ้งเนื้อครับผม
คั่วกลิ้ง
อ๋อคั่วกลิ้ง
ก็จะพา
เนื้อ
เนื้อ
ล่องใต้เลยครับผม
ครับผมอุ้ย
อ๋อ
<chuckles>
คือ represent ความเป็นไทยมาก
ถามนิดนึงเนาะ แล้วนี่สแตมป์อะไรเนี่ยข้าวซอยสแตมป์อะไร
ครับ ตัวนี้
คือเลือกสแตมป์ได้ว่าสแตมป์อะไร
เลือกได้ครับผมตรงหน้าร้านเราก็จะมี3ลายยันต์ให้เลือกนะครับผม
อันนี้ส่งไหมส่งไหมอันนี้มีส่งไหม
มีเดลิเวอรี่ไหมฮะ
มีครับผมมีดิลิเวอรีด้วย
นี่งั้นบอกเบอร์ก่อนเลยบอกเบอร์ก่อนเลยบอกเบอร์ก่อนเลย
อาครับผมก็เบอร์นะครับผมเบอร์065นะครับผม6164255นะครับผม
หรือ Line แอดมีไหม Facebook มีไหม
LINE แอดก็มีนะครับผมก็เป็นนครมูเบอร์เกอร์ตรงตัวเลยนะ
ครับผม
บอกโทรเลยนะคะที่ 065-616-4255
ครับผม ครับผม
ครับ
เบอร์เดียวเหรอคะมี2เบอร์นี่
ครับ มี 2เบอร์อีกเบอร์หนึ่งก็เป็น0855521659ครับผม
ครับ
ครับผมของเรามีจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยนะครับรับจัดเลี้ยง
อืม
อ๋อถือว่าดีเลยผมเห็นนิดนึงทำไมก่อนแต้มเราต้องไหว้ด้วยอ่ะทำไมต้องไหว้ด้วย
ใช่ครับผม จริงๆแล้วเหมือนกับเราอัญเชิญพุทธคุณครูบาอาจารย์แล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อัญเชิญมาก่อนที่เราจะสแตมป์ก็
อ๋อไม่ถือว่ายันนี้คือยันจริงๆลงของมาแล้วจริงๆ
ยันต์จริงๆครับผม เออ <chuckles> ครับผมเพราะว่าเราไปทำงานร่วมกับปรมาจารย์สักยันต์
อ๋อ
ในการ create เขียนตรงนี้ขึ้นมานะครับผมใช่
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวลองแต้มมันหนึ่งที่ให้ดูหน่อยทุกอันนี้คือเบอร์เกอร์ข้าวซอย
ครับ ข้าวซอยข้าวซอยครับ
เบอร์เกอร์ข้าวซอยนะ
ข้าวซอยไก่อ่ะลองแต้มที่น้องเบนแต้มนี่ลูกเบนจะแต้มอันนี้คือแต้มอะไรครับลูกอันนี้คือยันอะไร
ผม อาได้ครับ
อันนี้เป็นยันเมตตามหานิยมครับ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้ใช่วันนี้เราขออนุญาตเลือกยำเมตตามหานิยมเพราะว่าจะได้เป็นการอวยพรของ
เมตตามหานิยม
คุณลูกค้าแล้ว
ร้อนยัง
ครับ
ก็เป็นการอวยพรของแฟนคลับนะครับผมของรายการก้องซด
ครับ
ก้องซดพชร์มู
พชร์มูนะครับผมครับ
ครับ
ชิ้นอะไรเนี่ย
อันนี้นะครับผมสตาร์ตเริ่มต้น179บาทนะครับผม
หยิบให้ดู
ครับ
เป็นโปรโมชันพิเศษช่วงเปิดร้าน
ครับ
หยิบกินเลยได้ไหม
นะครับ
โอ้
ได้เลยครับผม
โหแต่ชิ้นใหญ่มากนะคุณผู้
ได้
นี่
ชม
เลยครับ
ชิ้นนี้เท่าไหร่นะกี่บาทนะชิ้นเนี้ย
ชิ้นนี้ตกอยู่ที่ตอนนี้โปรโมชันครับผมอยู่ที่200 200
อิ่ม
29 บาท
10 29บาทครับผม
อิ่มเลย
อิ่มอันนี้แน่นด้วยเครื่อง
อาใช่ครับผม
อิ่มเลย
แน่นด้วย
<chuckles>
อ่ะคุณผู้ชมครับอันนี้กลับมาที่ยันมียันน้ำเมตตา
ครับ
ยันอะไรบ้างเฮีย
เฮ้ย
ครับผมผม
กินไม่ได้หรอกมั้งเบะบาสมันใหญ่เกินปากคุณ
อ่ะคุณผู้ชมมาลุ้นนะพี่ก้อง
<laughs> ต้องลองครับผม
โอ้โห ใหญ่มากจริงคุณผู้ชมนะฮะดูที่จออาจจะไม่ใหญ่นะแต่ของจริงคือใหญ่มากนะครับคือทานอิ่มเลย
ทิชชู่ครับพี่ก้องทิชชู่ ครับผมเป็นไซส์ XL
นะฮะ
ครับผม
อันนี้มียันเมตตามียันอะไรไหมฮะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมฮะพี่ก้องอร่อยไหม
บาส
ขอบคุณมากครับ
อร่อยว่ะ
อร่อยไหมพี่ก้องไทยไหมรสชาติไทยเลยไหมพี่
ลองอร่อยจริง
จริงเหรอฮะ
มาพูดเบอร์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 
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
<laughs> ครับผมนะครับผมเบอร์นะครับผม 065-616-4255 นะครับผมนะครับ
อร่อย
ครับผมนะฮะ
สามารถโทรสั่ง Delivery ออนไลน์ได้นะครับผม
สามารถโทรสั่ง Delivery ได้เลยนะฮะอันนี้คือสแตมป์ได้ยัง
ครับผมครับ ได้แล้วครับผม
อ่ะ
ตัวนี้เป็นยานเมตตามหานิยมนะครับผมครับจริงแล้วอีกเรามีอีก2รายยานก็จะมีคงกระพันชาตรีแล้วก็โคตรรวยโคตรทรัพย์
ครับ อุ้ยยิ่งทานยิ่งรวยนะหรือยิ่งทานยิ่งมีน้ำเมตตาอันนี้ถือว่าเป็นแบบไอเดียที่ดีมากเลยเนาะนะฮะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตามเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วมีเจมซีให้ทำอะไร
CMC จะเป็นโปรโมชั่นหน้าร้านนะครับผมก็จะได้รับส่วนลดนะครับผมก็เป็น CMC เป็นกิจกรรมสนุกๆที่ให้คุณลูกค้าได้มีส่วนร่วมหน้าร้าน
อ๋อก็คือด้านในคือจะเป็นส่วนลด
ส่วนลด
อ๋อส่วนลดหน้าร้านด้วยอุ้ยถือว่าแบบ
ใช่ แล้วก็มีจ่ายให้เพื่อนด้วย
create มากเลยนะ จ่ายให้เพื่อนด้วยเหรอโอ้ย
<laughs> เป็นสนุกสนุกครับ
อ๋ออย่างนี้ผู้ชมทำยังไงผู้ชมอ่ะผู้ชมที่ไปสั่งซื้อจะมี
ครับผม
CMC ไหม
ท่านผู้ชมสั่งซื้อจะไม่มี CMC ครับผมแต่ถ้าเป็น Delivery ก็จะเป็นกล่องทางด้านหน้านี้นะครับผมก็จะมีบทสวดให้ด้วยก็คือสามารถสวดก่อนทาน
อืม
เริ่มมา
ได้เพื่อล้างสิ่งไม่ดีครับ
อ๋อ สดก่อนทานได้ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ก็จะมีบท
เริ่มมา
เดินมา
สวดนะ ครับผม
นี่เลย
นี่อร่อยมาก
อ๋อ
<laughs>
หมูกระจกนะฮะ คุณผู้ชมฮะจะสังเกตได้นะว่าพี่ก้องทานไม่หยุดคืออร่อยมากๆเลยนะ
โปรโมทสองผู้สองก่อน
อ่ะโปรโมทพูดต่อเนี่ยก็คืออ่ะเดี๋ยวแต้มเลยแต้มเลยนะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปในย้ำครับก็คือตัวยานั้นนอกจากลายสวยแล้วยังมีพุทธคุณอีกด้วยนะฮะก่อน
ครับ โอเคได้ครับ
มะอะอุสิวังพรหมาจิตตัง
ทานนี่เห็นไหมสไตล์แบบนี้เลย ถ้าไปที่ร้านก็จะได้ยินแบบนี้เลยนะฮะ
มานิมามาจิตตังอาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ เอหิมะมะ
มีทำพิธีด้วย
ทำพิธีด้วย ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากเลยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากเลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับเมนูมีหลายเมนูมากนะครับ
เนี่ย
ปึ๊บ น้ำเมตตานี่น้ำเมตตา นะฮะ นี่
ร้อนๆเลย
ร้อนๆเลย
อร่อยว่ะ
อร่อยเนาะ
อร่อยอยู่เนี่ยไม่กินเลยต้นนี้อร่อยเนอะ
ก็เห็นพี่ก้องถ้าพี่ก้องกินหลายคำแต่ว่าอร่อยมากนะฮะแล้วคุณผู้ชมครับมีทั้งหมด4รสชาติด้วยกันนะมี4แบบนะมีข้าวซอยไก่
สาธุ
ต้มยำกุ้งต้มยำไก่นะแล้วก็คั่วกลิ้งเนื้อนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่179 บาทนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับโปรโมชั่นสำหรับรายการนะครับแจ้งว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูฮะจะจัดราคาพิเศษให้เลยนะฮะ
มีเหรอมีอะไรไม่เลยเหรอ
มีราคาพิเศษให้เลยนะครับแค่บอกว่ามาจากรายการก้องซดพชร์มูนะฮะก็สามารถโทรได้ที่เบอร์
ครับผม
065-616-4255 085-552-1659 ครับหรือว่าได้ทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า TikTok นะอุ้ยทางร้านคนนี้มาด้วยเหรอ
ครับผม
คนนี้ดังมากนะอันนี้เขาเรียกคือเขาคือชงเกอร์ชงเกอร์ก็คือเป็นบล็อกเกอร์รีวิวเนี่ยครับเขามาที่รีวิวที่ร้านด้วยเหรอ
คุณ อา ครับ ใช่ครับผมเขาเหมือนกับว่าเขามาทานที่ร้านแล้วเขารู้สึกว่าประทับใจเขาก็เลยเอาเรื่องราวของเราอะไปเขียนเป็นหนังสือ
อ๋อนี่ไงโปเกบุ้ง
guidebook ท่องเที่ยวไทย
ครับผม
ของเราได้ขึ้นหน้าปกเลยนะครับผมตามที่วงกลมตรงนั้นนะครับผม
นี่ฮะหนังสือเนี้ยชงโหยมันกู่นะฮะก็คือ
<chuckles>
นี่
เป็นชงเกอร์มาเที่ยวที่ แบงคอกนั่นเอง
ครับผม
นี่นะฮะพี่ก้องจะครึ่งอันแล้วนะพี่
อร่อย
<laughs> อร่อยเนาะอร่อยเนาะนะฮะ
บอก
ครับผม
อ่ะบอกเบอร์
เบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผมเบอร์
เอา
ครับผม
บอกเบอร์เลยเดี๋ยวที่ผมโชว์ให้นะฮะนี่ที่ตั้งมาคอนเซ็ปต์เป็นแบบนี้นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
บอกเบอร์เลยบอกเบอร์เลยิจ๊ะ
ถ้าเก ดใครสนใจก็เหมือนกับว่าติดต่อได้ที่นะครับเบอร์ 0656164255 นะครับหรือเบอร์ 0855521659 นะครับผม
ครับผม
เออ
ครับผมรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยแล้วก็ส่ง Delivery ออนไลน์ด้วย
ครับผมร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับขออีกรอบนึงฮะ
นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะครับผมทั้งสองสาขาเลยนะครับผมสาขาแรกอยู่ที่จ๊อดแฟร์ตรงหลังเซ็นทรัลพระราม 9นะครับผมสาขาที่2คือจ๊อดแฟร์ตรงที่ใหม่เป็นจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนะครับผม
ครับผมนะฮะ
บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผม065นะครับ6164255นะครับผมแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ0855521659นะครับผม
ครับผม ครับผม
บอกเบอร์บอกเบอร์ไป
ครับ
<laughs> นะฮะพี่ก็ทานอร่อยมากนะอ่ะยังไงก็คุณผู้ชมสามารถเลือกนะครับเมนูได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยไก่นะครับต้มยำกุ้งต้มยำไก่หรือว่าคั่วกลิ้งเนื้อเนี่ยฮะทุกรสชาตินี่บ่งบอกความเป็นไทยแบบถึงเครื่องจริงๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ย้ำว่ามีเมนูอะไรบ้างอีกย้ำไม่ดี
ฮะ อ่ะ
มีโต๊ะต้มยำอยากลองทานต้มยำยัง
ต้มยำได้ฮะได้ฮะ
ได้ฮะเดี๋ยวใส่ถุงมือไหมครับ
อ๋อได้ครับไม่เลยเดี๋ยวผม
ยังไงตรงนี้
โอเค
นี่เหรอโอเคได้นะคุณผู้ชมถ้าใครอยากทานนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับโทรไปที่เบอร์ 065-616-4255 ได้เลยนะครับหรือว่าเย็นนี้เจอกันที่ตลาดจ๊อดแฟร์ได้ทั้ง2สาขาเลย
นี่ฮะใช่ครับผมนี่มีถุงมือนะครับ โอเค ตรงนี้ได้ละ
เออ
ครับผม
ไปถ่ายทำคอนเทนต์นะฮะแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีด้วยนะครับเห็นที่ร้านมีน้ำมะพร้าวด้วยเหรอ
ครับ มีมะพร้าวลงยันครับผม
ลงยันด้วย
กินได้เหรอ
มะพร้าวกินได้ครับผมทานได้ครับ
แกยังไงอะ
แต่ยังไม่ได้เจาะครับพี่ก้อง <laughs> ยังไม่ได้เจาะนะฮะ
ยังไม่เจาะ เดี๋ ยวเอาถุงตองเจาะให้
ยังไม่ได้เจาะนะฮะนะฮะโอเคครับผมนะฮะ
ครับผม
อร่อยว่ะ
อร่อยไหม
เนี่ย
ขอบคุณมากเลยครับ
อร่อย
เชื่อแล้วครับพี่ก้องเพราะตั้งแต่พี่ก้องทานก็คือหยุดไม่ได้จริงๆนะครับนะฮะอันนี้คืออร่อยแบบอร่อยไม่ใช่อร่อยธรรมดาด้วยพี่ก้องอร่อยจนต้องอะไรฮะพี่ก้อง
ตัวนี้ต้มยำนะครับ
กราบ
อร่อยจะต้องกราบจริงๆนะฮะเพราะว่ามีความมงคลด้วยนะครับคุณผู้ชมใครที่อยากจะซื้อไปฝากเพื่อนหรือว่าอยากจัดงานจัดเลี้ยงนะครับก็สามารถติดต่อไปได้นะฮะหรือว่าซื้อไปฝากก็ถือว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
กินอ่ะพูดบอกเบอร์บอกเบอร์
ของมงคลด้วย
ครับผมครับผม
กินดิกินดิกินดิ
อีกครั้งนะครับผมถ้าสนใจก็คือเบอร์ 0656164255 นะครับผม
ครับ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0855521659 นะครับผม
นะฮะนี่ฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ยังไงฝากด้วยนะครับร้านนครมูเบอร์เกอร์ครับ
นี่ครับ
กี่บาทกี่บาทราคาบอกกี่บาทบอกกี่เบอร์
ราคาสตาร์ทเริ่มต้น179 บาทเป็นช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านนะครับผม
พี่ก้อง
เท่าไหร่นะ
อร่อยจริง
ทิชชู่
อร่อยมาก
ทิช
เขาหน่อย
ชู่ครับทิชชู่
หยิบไปเขาหยิบไปเขาหยิบอย่าแย่งของพี่
โอเคครับ
ทีมงานทำไมไม่จะช่วยทุกคน พี่กองรู้ทั้งบีไม่ช่วยก็รู้อยู่รายการอาหาร
ต้องเลอะทุกคนนะ
อร่อยมากอร่อยมากคุณผู้ชมคือรสชาติถึงเครื่องมากจริงนะฮะ
นี่ พี่ก็ใกล้หมดอันละ นี่หมดใกล้หมดอันเนี้ย
ก็ ใกล้หมดอันนะฮะ
เนี่ยดูบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
นะครับ ครับผมอีกครั้งนะครับเบอร์ 0656164255 นะครับผมแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0855521659 นะครับผม นะครับสามารถส่ง
ราคา
ราคานะครับผมเริ่มต้น179 บาทนะครับผมเป็นช่วงโปรโมชั่นเปิดร้านนะครับผมไซส์ก็จะเป็นไซส์แบบใหญ่ๆ portion ใหญ่ๆไซส์ XL สามารถ ทานได้2คนก็แบ่งครึ่งก็ได้นะครับผม
บอกเบอร์บอกสุดท้ายบอกเบอร์
นะครับ ครับ 65นะครับ6164255นะครับ085-552-1659นะครับผม
IG ไลน์
IG กับ LINE นะครับผมเป็นนครมูเบอร์เกอร์9นะครับผมเลข9 เติมด้านหลังเป็นสิริมงคลนะครับ
ครับผม ครับผมนะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับกับร้านนครมูเบอร์เกอร์นั่นเองครับขอบคุณมากครับเรียกได้ว่า
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยิ่งทานยิ่งอร่อยยิ่งอิ่มแล้วก็ยิ่งมงคลด้วยนั่นเองนะฮะวันนี้ครับเดี๋ยวเราขออนุญาตจบรายการก่อนนะฮะให้พี่ก้องดื่มด่ำกับเบอร์เกอร์ที่เหลือนะฮะเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับกับรายการก้องซดพชร์มูครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
อ่า